นี่ผมจะ ทำเกลียวเออมาดูด้านนี้
เสียงกับเสียงมันก็เฮ็ด
มาดูด้านนี้ ผมจะทำเกลียว เลยจะกลัว ปากกาหนีบ ชิ้นงานก็เลย เอามา ลองไว้เอาผ้ามาลองไว้ อันที่สอง เพื่อป้องกันไม่ให้เศษเหล็กตกลงไปพื้นข้างล่างเพราะเวลาเราใส่น้ำมันเครื่องแล้วน้ำมันเครื่องก็จะตกลงพื้นเปื้อน ก็เลยมาจับเอาผ้ารอง ป้องกันให้ผ้าไม่บีไม่บีบผิวชิ้นงาน แล้วอันที่สองก็ ให้เศษเหล็กตกลงไปแล้วก็จับ ตั้งฉาก ตั้งฉากรู้ได้ยังไงว่าตั้งฉากปกติก็เอาฉากมาจับ แต่อันนี้ เราไม่ได้เน้นมากกว่านั้น นี้เราใช้ ดอก แท็บ ด้ามด้ามดอกแท็บคนไทยอ่านว่าตาบนะ แต่ฝรั่งอ่านแท็บอันนี้ต้องขออภัยไม่ได้ใช้งานนานมากเป็นสนิมแล้ว มีอยู่สามดอก สังเกตดูความเรียว ตัวไหนเรียวมากเอาดอกที่หนึ่ง นี่เรียวมาก ตัวไหนเรียวมากอ่าอ่าสังเกตดู อันนี้ที่หนึ่ง ที่สองที่สามนะแต่บางทีดอกแทบนี่เขาก็ มี ตัวเลขบอกอันนี้ใช้ เอ็ม สิบสอง เอ็ม คือเมตริกนะ เอ็ม สิบสอง สิบสองคูณหนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ใส่เข้าไป ก็หมุนให้มันยึดด้ามไว้ นี่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่เนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงนี้ จับเข้าไป แล้วถ้ามันไม่ได้ฉากหลายคนเนี่ยจับแล้วเอียง เอียงนิดหน่อยเกลียวก็จะไม่ตรง เกลียวคือสันเกลียวเนี่ยมันจะไม่แหลมเหมือนเป็นแบบเนี้ย มันจะไม่เหลียวไม่ไม่แหลม แล้วเราก็ เอาลงไป มีบางคนบอกว่าต้องใส่น้ำมันมากๆสำหรับผมไม่จำเป็นนะ ทำเกลียวแห้งๆก็ได้ อันดับแรกหมุนไปช้าๆกดสองมือ พอมันจะเริ่มกิน มันกินนิดหน่อยเดินวนดู เราจะต้องเอาฉากมาจับตรงนี้ ถ้ามันไม่ได้ฉากเราก็ปรับเอียงซะ เอามาด้านนี้อีก ได้ฉากไหม แล้วก็กินเข้าไปนิดนึง กดสองมือลงพร้อมกันเป็นคัพเปิล ถ้ามันยังไม่แน่นก็ไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันเริ่มแน่นเราก็ค่อยคลายเศษเราต้องดูตอนนี้แหละต้องได้ฉากด้วยไหม ฉากไหมเอียงไหม มันก็เริ่มกินแล้วเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะมาดูเศษนี่ใกล้ๆตัวเนี้ยมันมีเศษเหล็กออกมาแล้ว นี่เนี่ยส่องเข้าไปใกล้ๆ แล้วเราก็ ถ้ามันไม่ มันไม่ติดมือก็เอาไป กดลงไปเรื่อยๆสองมือกดนะครับ ที่ให้ลบคมเมื่อกี้นี่เพราะว่าตรงนี้แหละ กดสองมือมันก็จะกินไปเรื่อยๆ สำคัญที่เราก็ดูตั้งฉากอยู่ไหมยังตั้งอยู่ไหม ถ้าไม่ตั้งก็ปรับหา ปรับแล้วก็ดูเฮ้ยได้ไหมได้ไหมเอาฉากมาจับนะจริงๆต้องเอาฉากมาจับแต่นี่มันเป็นไม่ใช่งานละเอียดไป เสร็จแล้วถ้ามันติดเราก็ค่อยคลายเศษ นี่นี่มันติดละคลายเศษนิดนึง บางคนบอกโอ้ไป นิดนึงแล้วก็กลับหนึ่งส่วนสามรอบไม่ไม่ไม่จำเป็น ไปนิดเดียวก็ถ้ามันติดกลับเลย มันจะดูดลงไปนี่ไง นี่ยัง นี่ถ้าอัดแรงนะหักนะ ด้ามนี่ก็มีผลนะ ดอกเล็กใช้ด้ามใหญ่หักนะ แต่ดอกใหญ่ใช้ด้ามเล็กก็เหนื่อย มันต้องให้เหมาะสม พอมันเริ่มติดแล้ว ถ้าดอกแรกได้ดอกที่สามแทบจะไม่ได้ใช้เลย กินไปนิดนึงตึกกลับถ้ามันติดก็นิดหน่อย พอมันจะกลับยากก็ ผ่อนไปข้างหน้านิดนึง นิดนึงกลับ นิดนึงกลับ ถ้ามันถ้าถอยหลังแล้วติดแล้วก็ไปข้างหน้านิดเดียว
ซักเป็นอาทิตย์ได้ดมเลย
เดี๋ยวมันก็นิดเดียว นะก็หลุดเอง นะดูนะนี่นี่นี่ มาดูนี่นี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆพอเคลื่อนไปปื๊ดมันติดต้องกลับแต่ตอนกลับเนี่ยมันติด ต้องเคลื่อนไปข้างหน้าอีกนิดนึงก็กลับนิดนึงเศษเหล็กที่มันห่อมันก็จะโดนโดนตัดออก คราวนี้แหละเริ่มติดแล้วก็ค่อยหาน้ำมันมาลง นี่เดี๋ยวเริ่มฝืดแล้วแล้วก็ เอาน้ำมันมาใส่แต่เอาน้ำมันมาใส่ก็ไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบัน นะครับหักติดรูนี่ได้ทำใหม่เลยนะ นี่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  พอตอนกลับเนี่ยเนี่ยมันจะหัก นี่ก็ พอมันจะหักก็กลับไปข้างหน้านิดหน่อย นี่ไงก็หลุดเห็นไหม นี่นี่ต้องหมุนหมุนได้ไปอีกนิดนึงกลับพอกลับติดขึ้นข้างหน้านิดนึง ข้างหน้านิดนึงข้างหลังนิดนึง ถ้ามันติดข้างหลังก็ไปข้างหน้านิดนึง อย่าสะบัดแรงนะ ไปข้างหลังติดไหมติดอ่าเห็นไหมมันก็หลุดแหละ อ่ะโยก โอ้โอเคเดี๋ยวให้ นายอภิโรมทำต่อไปอ่าโอเคหาน้ำมันมาใส่ หาน้ำมันมาใส่อ้าวคอยดูนิดหน่อย ต้องตั้งฉากด้วยเออเคลื่อนตัวไปตามเออ อืม เออเคลื่อนตัวไปตาม เออ โอเค อ่านิดเดียวไปนิดนึงอ่ากลับกลับได้ถ้ามันตอนกลับ ตอนกลับกลับกลับได้แล้ว กลับแล้วมันติดกลับมาแล้วติดใช่ไหมเออติดก็ไปข้างหน้าอีกนิดนึงเออ เออนิดเดียวก็กลับกลับมันจนมันคลายได้เลย อย่างงี้อย่างงี้ เอาน้ำมันมาใส่เดี๋ยวนะเดี๋ยวหาน้ำมันนี่นี่พอมันติดในข้างหลังแล้วกลับแล้วมันติดมันจะหักก็ไปข้างหน้านิดหน่อย แล้วก็กลับไป
กลับให้มันสุดเลยครับ
ไม่ไม่มันติดมือแล้วก็กลับเลย นี่นี่นี่ไปมันตัดเกลียว แล้วเราก็คลายเศษแต่คลายเศษเนี่ยมันจะติดมันจะหักเลยถ้าเราคลายแรงเนี่ยเราก็ไปข้างหน้าอีกหน่อยนึง อีกนิดนึง หัน เพราะว่ามันมีสี่คม นี่นี่ไปนี่นี่ดูดูนี่ อึกทำเกลียวกลับกลับแล้วติดก็ไปข้างหน้าอีกนิดนึง ข้างหน้าอีกนิดนึง ข้างหน้าอีกนิดนึงแล้วก็พยายามดันกลับ นั่นหลุดแล้ว ใช่ไหม งั้นต้องกลับให้ครบหนึ่งส่วนสี่รอบเพราะสี่ฟัน นะ เดี๋ยวนักศึกษาต้องหัดเอง หัดเองแต่ให้ระวัง เคลื่อนไป ตอนกลับถ้ามันติดไปข้างหน้าอีกนิดนึง ตกแตกตกแตกตกแตกไปอย่างนี้นะ อ่ะโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวก็เอาทำเอง
ต้องมีลีลาในเวลาเฮ็ดเกียว